ไปค่ะเพื่อนๆเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า ยายอ่อนก็ต้องกลับไปดูแลมาค่ะ <laughs> ไปค่ะ ท้องฟ้าใสยามเมื่อฝนซาเปียกปนกันมากับแห้งไป นี่ค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยายอ่อนมักกัน บรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็ยายอ่อน มีความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตยายอ่อนอยากสิไปอั่นมองโกค่ะมองโกเลีย ยายอ่อนมีความรู้สึก เป็นจั่งใดบุแบบอั่น
Men i väg som är fra Mongolia.
ภูเขาแล้วก็ทุ่งกว้างแล้วก็มีม้ามีแกะอิหยังไปจั่งซี้แหมจ้ะยายอ่อนคือจั่งอั่น มันมีความรู้สึกอยู่ ข้างในข้างในนี่แบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยยายอ่อนต้องไปให้ได้มองโกเลียค่ะ Schau der vi har plan till Mongolia en gång sånn
Ja. Men ikke nå i ettermiddag.
นาย
Nei.
แบบ ป๋าว่าบ่แม่นมื้อนี้คือแต่เกิดมาเลยค่ะยายอ่อนเบิ่งอั่นหนังเบิ่งอิหยังเสีย เบิ่งยามสารคดีจั่งซี้ถ้าเห็น บ่รู้ค่ะต้องครั้งหนึ่งในชีวิตยายอ่อนต้องไปมันมีความรู้สึกแบบ เป็นเศร้าๆเป็นลึกซึ้งเป็นอิหยังแบบใดบุค่ะเกี่ยวกับมองโกมองโกเลียนี่ ก็คืออั่น ก่อนโควิดนั่น อั่น ประมาณเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี่ล่ะครับ ปีสิเริ่มโควิดนี่ยายอ่อนจองตั๋วกับป๋าแฟงแล้วเราสิไปมองโกกันพอดี จองตั๋วไว้ ก่อนประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ พออันนั้นมาก็คือโควิดเข้า คือต้อง เสียตั๋วเครื่องบินเสียค่าพักฟรีเลยค่ะยายอ่อน บ่รู้ค่ะแต่ ยายอ่อนมีความรู้สึกที่ดีๆกับพวกมองโกค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นทุ่งกว้างประมาณนี้ค่ะเนี่ย ค่ะ โอ้ยป๋าแฟงนี่รู้สึกว่าสิขับรถไวค่ะยายอ่อนบ่อยากฮ้ายค่ะ ก็คือการขับรถไวนี่ ทะเลาะกันบ่อยครั้งทะเลาะกันดุ เห็นบ่ บ่แม่นแต่เราเด้อค่ะผู้ลางคนเขาเจ้าก็ ขับบ่ระวังอิหยังเสียมันต้องนั่น
Det er så.
ก็คือเวลายายอ่อนขับเพิ่นก็ว่ายายอ่อนขับเร็วค่ะ ถ้ามีโอกาสยายอ่อนกลับเมืองไทยเที่ยวหน้ายายอ่อนสิไปหาเบิ่งอั่นทัวร์ไปมองโกประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ยายอ่อนไปได้ค่ะเพราะว่ายายอ่อนก็เกษียณแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือป๋านี่บ่ได้ไปนำก็ช่างก็คือตกลงกันแล้วถ้ายายอ่อนมีโอกาสนี่ยายอ่อนก็สิกลับเมืองไทยก็สิไปเบิ่งทัวร์ทางเชียงใหม่ เชียงรายคืออิหยังซี้ล่ะจ้ะรถคันนี้สงสัยสิ
Porsche där.
เป็น
Schaut sig upp i hittarna.
อือฮะ โดริไวนี่ค่ะรถคันงามงามโอเคโอเค
Fin. Där har de registrert.
พุ่นล่ะค่ะช่วงช่วงปีใหม่เนาะค่ะเนาะถ้ามีโอกาสยายอ่อนก็สิหาทัวร์จากเมืองไทยไปมองโกค่ะต้องไปให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเห็นทุ่งกว้างจั่งซี้แล้วมันออนซอนค่ะเป็นมีความรู้สึกแบบบอกบ่ถูกค่ะเป็นเป็นเป็นลึกซึ้งในหัวใจยายอ่อนนี่แหละเพิ่นเห็นเพิ่นนอนนำกระโจมแบบใช้ชีวิตแบบดิบๆเถื่อนๆน่ะยายอ่อนมัก <laughs> ยายอ่อนมักมีมีความรู้สึกว่าที่แท้อั่นยายอ่อนเบิ่งหนังเรื่องเค็งคิสข่านน่ะจ้ะยายอ่อนมักหลายมักมักแบบนั้นโอเคค่ะถ้าช่วงปีใหม่ถ้าเพื่อนๆมีผู้ใดรู้จักทัวร์เพิ่นไปเที่ยวทางมองโกเลียหรือทางนั่นจั่งซี้ก็บอกยายอ่อนแหน่เด้อค่ะชวนยายอ่อนแหน่ยายอ่อนไปแน่นอนค่ะ